พ่อให้มาโอ้โหน้องโค้กสุดยอดเลย สวยงามครับสวยงาม ปี12ด้วย สวยสวยสวย โอ้โหน้องโค้กถ้าแท้ขึ้นมาเนี่ยน้องโค้กเป็นแสนเลยนะเนี่ย เป็นแสนเลยนะเนี่ย
โอ้โหน้องโค้กถ้าแท้ขึ้นมาเนี่ยน้องโค้กเป็นแสนเลยนะเนี่ย เป็นแสนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอชมก่อนนะ ขออนุญาตชมนะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับเพื่อนๆผมลุงแฟล็กตัวอ้วนครับวันนี้วันเสาร์แต่ว่าผมมาทำงานอยู่ วันนี้เจอน้องชายครับน้องโค้กนะครับผม เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวขอคุยกับน้องเขาเผื่อเขามีพระให้เราดูนะ ลองดูนะครับ โอเคครับผมตามมาดู อ้าวน้องโค้ก ทำอะไรอยู่น้องอ๋อพักผ่อนเนาะพักเบรก เดี๋ยววันนี้ เฮ้ยมีพระอะไรมาดูน้องโค้ก เอ้ยขอชมหน่อยขอชมหน่อยขอชมหน่อย มีทีเด็ดเลยฮะโอเคน้องโค้กนะครับน้องโค้กชื่อน้องโค้กเนาะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอเคน้องโค้กห้อยอะไรมาวันนี้
หลวงพ่อคูณ
เฮ้ย
กับหลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยเหรอ
ครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายก่อน โอ้โหครับน้องโค้กอันนี้หลวงพ่อรวยนะ
ครับ
รุ่นไหนฮะหลวงพ่อรวยเนี่ยน้องโค้ก
น่าจะอะไรนะ รุ่นอะไรไม่รู้อะ
แต่สวยนะ
สวยเหรอ
สวยนะ โอ้โหสวยนะครับหลวงพ่อรวยรุ่นนี้
ไตรมาสปะ
ปี59ด้วย
ไตรมาส
รวยรวยรวย สวยนะครับ กี่องค์อะไรเนี่ย
หลวงพ่อคูณ
เฮ้ย เก่าอ่ะปีไหนน้องโค้ก
น่าจะ12มั้งครับ
12เหรอ
ครับ
เฮ้ย จากไหนท่านเนี่ยตรงนี้จากไหนเนี่ยน้องโค้ก
มาจากพ่อครับ
โอ้ บ้านอยู่ไหนนะเนี่ยน้องโค้ก
ชัยภูมิ
โอ้ใกล้โคราชเลย แล้วพ่อได้มาไงเนี่ย
ไม่ได้ถาม
โอ้ โอ้สวยมากนะครับ ปี12เดี๋ยวผมขยายเพื่อนๆดูกันครับโชคดีมากครับวันนี้ โอ้โชคดีมากเลยครับเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวจะพยายามถ่ายนะกรอบแตกบ้างเนาะ โอ้โหหลวงพ่อคูณสวยจริงครับเนี่ย ปีลึกปีเก่าเลยหลวงพ่อคูณ โอ้โห เดี๋ยวต้องขยายเนื้อชมกันนะครับเพื่อนๆ ปี12 โอ้พ่อให้มาเนาะ
ครับ
พ่อให้มาโอ้โหน้องโค้กสุดยอดเลย สวยงามครับสวยงาม ปี12ด้วย สวยสวยสวย โอ้โหน้องโค้กถ้าแท้ขึ้นมาเนี่ยน้องโค้กเป็นแสนเลยนะเนี่ย เป็นแสนเลยนะเนี่ย
โอ้โหน้องโฮกถ้าแท้ขึ้นมาเนี่ย น้องโฮกเป็นแสนเลยนะเนี่ย เป็นแสนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอชมก่อนนะ ขออนุญาตชมนะครับ พี่น้อง ถือโชว์หน่อย ขอบคุณนะครับน้องโค้กอ่ะถือโชว์นะครับโอ้โห สวยครับสวย
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ